สวัสดีครับ อยู่กับครูเปรมนะครับ วันนี้ครูเปรมนำทริคดีๆนะครับ เกี่ยวกับข้อสอบที่เป็นข้อสอบยอดฮิตนะครับ ในการสอบเข้าม หนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของเศษส่วน แต่เป็นเศษส่วนที่ซ้อนกัน โอเคไหมครับ วันนี้เนี่ยครูเปรมมีทริคดีๆนะครับ เกี่ยวกับเศษส่วนซ้อน ลักษณะคือเราสังเกตเห็นไหมครับ มันจะมีเศษส่วนตัวส่วนขั้นกลางอยู่ตรงใหญ่ตรงนี้ครับ เป็นตัวใหญ่ โอเคไหมครับ ขั้นกลาง จะเกิดเศษส่วนทั้งหมดก้อนบนและก้อนล่าง ครูเปรมมีทริคดีๆให้ครับ คุณไปสมมุติว่าสมมุติว่ามีเศษส่วนด้านบนเป็น A ส่วน B นะครับกำลังส่วนใหญ่ด้วย C ส่วน D ให้เราท่องง่ายๆเลยครับ เราท่องว่าใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกล ลักษณะคือตัวที่อยู่ใกล้กัน สังเกตเห็นไหมครับ C กับ B อยู่ใกล้กัน ให้จับมาคูณกัน D กับ A อยู่ไกลกัน ให้จับมาคูณกัน เมื่อคูณกันเสร็จเห็นไหมครับ สังเกตดู D ขึ้นไปคูณกับตัว A ซึ่งอยู่ด้านบนก็จะกลายเป็น A คูณกับ D อ่าส่วนใหญ่ด้วยนะครับ ตัวที่อยู่ใกล้กันเห็นสังเกตดูตัว C ฮะขึ้นไปคูณกับตัว B ซึ่งอยู่ด้านล่าง ก็จะกลายเป็น C คูณกับ B เราจะอาศัยความรู้เรื่องนี้ครับ มาใช้ในการแก้โจทย์ข้อนี้ ซึ่งเป็นเศษส่วนซ้อน สังเกตดูครับ สิ่งแรกมันอยู่ที่สเต็ปเราต้องเคลียร์ก้อนนี้ก่อน ซึ่งก้อนนี้มีปัญหาอยู่เห็นไหมครับ เราต้องทำการคูณกันให้เสร็จ โดยการบนคูณบน ตัวเลขบนคูณตัวเลขบน ตัวเลขล่างคูณตัวเลขล่าง แต่ถ้าตัดได้ให้ตัด ปรากฏว่าข้อนี้มันตัดไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็เอาหนึ่งคูณสามเลยหนึ่งคูณสามก็จะกลายเป็น ตัวทีนะครับหนึ่งคูณสามก็จะกลายเป็นสามครับ ส่วนด้วยแปด แล้วก็ส่วนใหญ่ด้วย เก้า ส่วนสิบหก จากนั้นให้ท่องเลยครับ ใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกล ดังนั้นนะครับครูเบมก็จะเขียนเส้นนี้ให้มาอ่าให้ดูนะฮะนักเรียนดูนะฮะ เอาเก้ามาคูณแปด เอาสิบหกไปคูณสาม ดังนั้นจึงได้ออกมา อ่ะขออนุญาตขยับนะครับ ดังนั้นจึงได้ออกมาครับ อ่ะ ก็จะกลายเป็นด้านบนคือสามคูณสิบหก ด้านล่างก็จะกลายเป็นแปดคูณเก้า สาเหตุที่ครูเบมยังไม่คูณเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เด็กๆ สาเหตุที่ไม่คูณเลยเพราะว่าครูเบมจะสังเกตเห็นว่าอะไรที่มันตัดกันได้ โอ้โห ข้อนี้ครูเบมตัดอย่างสวย สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก จะได้คำตอบออกมาเป็นเท่าไหร่ครับลูก ดูเลยสองส่วนสามครับ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ สอง ส่วนด้วยสาม จะสังเกตเห็นว่าทำไมครับเศษส่วนซ้อนไม่ได้ยากอย่างที่คิดเห็นไหมครับอันนี้เป็นแค่ระดับเบื้องต้นเริ่มต้นก่อนของเศษส่วนซ้อนนะครับครูเปรมฝากทริคดีๆนี้ไว้นะครับให้กับ นักเรียนทุกคนได้ไปฝึกกันนะครับเวลาเจอเศษส่วนซ้อนเราอาจจะดูว่ามันยากเราไม่ต้องตกใจครับให้เราค่อยๆคิดค่อยๆดูไปทีละ step แล้วเราก็จะทำมันได้เองนะครับทริคดีๆสาระดีๆน่ารู้นะครับพบกับครูเปรมได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย